เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battleblock Theater กับผมSuraBilLนะครับ คราวที่แล้วเราใช้โควต้าหน้าเยอะเกินไปคราวนี้เลยเหลือแค่ครึ่งหน้า ไม่เป็นไรครับไปต่อกันเลยครับค้างกันไว้
Find some gems.
โอ้ Find to find some gem ไปลุยครับ
Trying to find some gems.
จังหวะนี้ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้แล้วบอกเลยว่า ไม่มี อ้าว จะไปยังไงวะเนี่ย ข้างล่างเหรอ ผมว่าข้างล่างไม่ถึงกว่าไม่ตั้ง3บล็อก ตัวเรามันกระโดดถึง3บล็อกพอวะ ฮึบอย่างนี้แล้วกันอุ้ย อุ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ย ฮึบ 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 ฮึบแล้วก็ผ่านแล้วครับด่านแรกอันที่2ตรงนี้ใช่ไหมจัดไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เยี่ยมครับไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ครับ จังหวะนี้ ยังไง ยังไงครับยังไงอุ้ย โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยมฮะอุ้ย เกมมนุษย์หินเลยฮะเนี่ยล็อกแมน ดูชิงซะ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่อุ้ย ไปแล้วครับล็อกแมนครับมนุษย์หิน อุ้ย ฟ้า เออเว้ย ไป โอ้โห โอ้โหมีราวให้เกาะดีมากครับจังหวะนี้ เออเอาดิเอาดิเอาดิ มีโล่บล็อกอะเออ แล้วโอ้โห มันมีแต่อะไรหาเรื่องโหดหาเรื่องโหดว่าตานี้ ลงไปครั้งนี้ก่อนเออไม่มีใครอยู่ยั้งเราเอ้ย
Oh my goodness gracious!
หยุดแล้วไง หยุดสับปากเลยชึก ไม่มีใครอยู่ยั้งเราได้ครับจังหวะนี้ลงไป safe ก่อน safe zone แล้วก็ไปต่อเลย เยี่ยมครับรอดมาได้ ถ้าเราดันเข้าไปใช่ป่ะ มันก็จะ
Fun to watch, isn't it, guys?
ไม่มีที่งั้นเราต้องดึงออกมา ตรงนี้มี2ช่องพอดีเลย Survivor กันหน่อยดีกว่า
Grab the golden hat for a gem bonus and a kiss from a very handsome man, me.
โอ้ยหมวก มา หมวกมา อ้าว ไม่ไหวว่ะ เอาใหม่ ซื้อเวลาไว้เยอะๆดีมากเยอะๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโหยาว ยาวทางมันยาว เส้นทางที่ยาวไกลครับ เอ้ย เสียวเลย อ้าวแล้วนี้มีไว้ทำไม ไม่รู้ครับ จังหวะนี้แล้วข้างบน ไปได้ป่าวะ แล้วข้างบนจะไปยังไงอะ มีนกครับ มีนก มีนก หานกก่อน เอ้ย ถือ เหมือนยืนถือมือเดียวเลยวะ สองมือนะ มีนก เดินไปทางนู้น เออ ไม่เอา ไม่เอา เราจะให้นายเดินไปทางนู้น
This should be fun.
หยุด หยุด ไม่หยุดด้วย โอ้โห งั้นเดินมาทางนี้เหรอ ได้ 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 เอาหยุดไว้ ไป ไป เดินอ้อมไป เออ ยืนอยู่งั้นแหละ อ้าว เฮ้ย ยิงแล้วบล็อกลอยด้วยวะ อ๋อ แค่ซ้อนตำแหน่งเฉยๆ ผมไม่ได้บล็อกครับ มันบั๊ก จังหวะนี้ครับ ยัดเข้าไปในปากมัน แดกเข้าไป แดกเข้าไป นกไม่แดกกล่อง แต่นกแดกกูฮะ แล้วเราจะไปยังไงครับ ไม่มีที่ไปนะฮะ ช่างหัวมัน ก็หลายโลอยู่ ไม่ใช่หัวมันแบบนั้น เออ แล้วถ้ามึงปิดทางอย่างนี้แล้วกูจะลงไปยังไง อ้าว งงครับ จังหวะนี้ฮะ เราต้องมาทางนี้ด้วยเปล่าวะ งั้นเดี๋ยว ปาระเบิดลงไป เออ เปิดนกได้ด้วยว่ะ นกตัวนี้ก็จะเดินมา อ๋อ แล้วถ้าไม่เอาระเบิดลงมาจะผ่านยังไงวะน่ะ เย็ดเด้ เย็ดเด้ ผมเจอทางลับเฉยเลย งง ว่าแต่ผมจะไปทางนั้นยังไง เนี่ย แล้วทำไมอันนี้มันมี ไฟให้เด้งด้วยอะ มีฟงมีไฟ อ๋อ ให้กลับขึ้นไปเหรอ แล้วจะกลับขึ้นไปทำไม ไม่ถามสุขภาพกันสักคำ อ้าว ผมต้องมุดไปทางข้างล่างใช่ไหม ได้ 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 ไปเลย เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา อุ้ย อุ้ย หมวกลงน้ำไปแล้ว อดได้หมวกเลยจ้า ไม่เป็นไรช่างมัน ปล่อย10อันไปนะฮะ เราต้องหาทางผ่านให้ได้ก่อน ผมว่าผมมีทางผ่านแล้วล่ะ ผมจะเดินยาวเลยค่ะดู ถ้าเดินมาดูเทพเจ้า 1 2 3 ฮึบ นกจ๋า ไป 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 โอ้โห ยังไม่ตรง ยังไม่ตรง เดี๋ยว แล้วถ้าไปทางนี้ล่ะ ไปทำไมอะ เอ้า เฮ้ยเจอว่ะ โอ้โห ชัดเลย ไปหยุดยืนอยู่ตรงนั้น จัดไปเลยดีครับ โอ้โห เป็นการกระทำที่ยาวนานนะฮะ แต่ว่า แล้วผมก็หาทางออกได้แล้วจนได้ รู้สึกปลื้มปิติและภูมิใจ โอ้โห จังหวะนี้ครับ เรารีบร้อนเลย รีบร้อนเลย แต่มึงเสือกไม่รีบให้กู รีบเร็วๆดิ เป็ด โอ้โห เป็ดครับ ไม่ใช่เล่นๆ ผ่านแล้ว 8-7 ครับ เป็นการกระทำที่ยาวนานนะฮะ ยาวนานจริงๆด่านนี้ ยาวนานตอนจบนั่นแหละ หาทางจบไม่เจอ อย่าไปยาก อย่าไปยาก เอ้ย ไปที่แปะกันเลย เยส กดแล้วสวิตช์วิน อ่าฮะ ต้องไปเหยียบข้างบนวะ อ้าว อ๋อ ต้องเอาทั้งหมดอะ ต้องโลภอะ ต้องหิวอะ
The first of many.
ต้องหิวอะ แล้วจะผ่านเองอะ ไม่ได้ยากเย็นอะ แต่ต้องหิวอะ เด้งไว้ เด้งไว้ลูก เด้งไว้ลูก ปึ๊บ ดีมาก
You use these on the vending machine.
เยี่ยมครับ จังหวะนี้ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ แล้วเราก็จะไป ยาวๆ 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 กลัวเลย รู้สึก safety ครับ ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว แล้วจังหวะนี้ก็ โอ้โห
Really hard.
นี่นะว่าเราอาชะ อุ้ย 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 งง ยิงไปเลย เยี่ยมครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห
Try again.
ประเด็นคือ ไอ้ตรงนั้นนะผมไม่ซีเรียสอะ ผมซีเรียสว่าผมจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยว มีแต่น้ำกับ หลุมไหนดี ต้องเริ่มเป็นมาริโอ
What's the problem? I can do it.
หลุม1กับ1กับ1ก็แสดงว่าไป1ใช่ไหม หลุม2ไปตาย หลุม3ไปก็ตาย หลุม4ไปก็ตาย หลุม5ล่ะ เยี่ยม โอ้โห หลุม5ไปไม่ตายนะฮะ หายทีนึง แล้วก็หายไป ดีมาก เยี่ยมครับจังหวะนี้ เยี่ยมครับไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ puzzle กาก
All aboard the Gen train.
ก็ว่าสิ่งนี้ไว้ทำไม
Next stop, Rich Town. Have your ticket ready.
โอ้โห
Be careful.
เอ้า โอ้โหเจออย่างนี้ครับ ซึ้งแล้วซึ้งแล้ว เยี่ยมจังหวะบล็อกต่อบล็อกเลยนี่หว่า ไม่ได้ยากเย็นครับอย่างที่คิด ไม่เป็นไรครับชึบชึบชึบแล้วก็ โอ้มีอะไรอยู่ตรงนู้นด้วยวะ ให้กระเด้งเหรอ เอา เราต้องลองไปดูนะฮะถ้าเราไม่ลองไปดูเราจะไม่รู้ เราจะไปรู้ได้อย่างไร เราต้องลองไปดูฮะ
Move your feet.
เยี่ยมครับ ไหมพรมหายไปไหนไม่รู้ล่ะจังหวะนี้ผ่านแล้วด่านนี้ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดแต่ด่านเมื่อกี้มันยากเหลือเกิน กินเวลายืดเยื้อฮะอย่าไปซีเรียส เราเก็บแต่เพชรอย่างเดียวเลยด้วยไหมพรมไม่ได้อยากได้ครับ อาวุธครบ โอ้โห
Where are you putting me?
ผมว่าผมผ่านได้เอาปะล่ะ บอกแล้วผมว่าผมผ่านได้ เอาดิ จังหวะนี้ชอบก็แค่จังหวะเร็วกว่าปกติหน่อยเดียว อย่าไปซีเรียสครับ ทำไมต้องใช้แมวเป็นประโยชน์ล่ะ ผมงงตรงที่ว่าทำไมผมต้องทำไอ้ของนี้ไปด้วย อ๋อ ยกออกมาก่อน ยกออกมาให้หมดก่อน ห้ามโดนนะฮะอย่าเสือกไปโดนเลยครับ จังหวะนี้อย่าเสือกไปโดนเลยครับ ตั้งไว้งี้แล้วโอ้ ที่หน้าสันตโลหมด เอามาก่อนเราต้องการสักบล็อก แล้วเราก็จะได้ขึ้นไปฮะอย่างนี้ อย่างนี้และ แล้วก็อย่างนี้ฮะ แต่จังหวะนี้เราต้องเร่งมือหน่อยนึงโอ้เรียบร้อยผ่านแล้ว
Don't lose your head.
แล้วยังไงครับแล้วคิดว่ามาหยุดยั้งผมได้เหรอ ไม่มีทางอ่ะอุ้ย นี่ไงล่ะไม่มีทางอ่ะ แค่อันเดียวเองหยุดยั้งผมไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมต้องยกทั้งกองทัพ อุ้ย โอ้โห จะไปอ้อมตรงไหนวะเนี่ย แล้วยังไงครับจังหวะนี้ กระโดดทีเดียวอ่ะจังหวะกระโดดทีเดียวอ่ะนับหนึ่งได้เลยอ่ะ อ๋อฮะจังหวะพอยิงแหละแต่ กระโดดไม่ทันมากกว่า อุ้ย ได้ด้วยว่ะ ฮึบ ฮึบ เยี่ยมฮะ โอ้โหเข้าใจอารมณ์แมวเลย จังหวะนี้ โอ้โห อุ้ย อู้ ไม่ได้เสียวธรรมดาโคตรเสียวเลยฮะ โคตรเสียวเลยครับ โดดไม่ได้ต้องกะอย่างเดียว ต้องกะเลยอ่ะ ฮึบ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี่ โอ้วิชาไต่ราวอีกแล้ว ฝึกมาแล้วใน part นั้น part นี้ไม่ จะบอกว่าไม่พลาดซะหน่อย ฝึกมาแล้วใน part นั้น part นี้ไม่พลาดครับ อุ้ย
No, don't die.
แล้วก็ดันจะมี ไอ้จรวด missile นี่
Watch out for those things. Shoot things.
มันต้องโดดอีกครั้งบอกว่า ไม่รู้อ่ะ หยุดยิงได้แล้วหยุดยิงได้แล้วพังเลยได้ไหมอะ พังเลยได้ไหมอะ โอ้โหพังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้พลาดเอง แล้วก็ ไต่ราวไว้
You don't see that every day.
ต้องไปเลยวะ ต้องไปเลยวะลองไปเลยดูดีกว่าเพราะไม่เห็นทางข้างหน้า ไม่ได้อ่ะโอ้โหชัดเลยครับทางข้างหน้านี่คือทางนี้นี่เอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง <laughs> โอ้ยเสียว ผ่านแล้วครับด่านที่9โอ้โหใช้เวลานิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร ด่านนี้
Here's the B you earned.
สบายๆ ต่อไปด่านบอสเลย stage บอสไปเคลียร์เลยช่วยแฮตตี้เดี๋ยวนี้ หน้าแมวเหล็กว่ะ เท่ดิ เยสโอ้โหรูปด่านใหม่ ดูดีอ่ะ โอ้โห เมียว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  นี่คือพวกตระกูลร่ำรวยมาก่อนนะฮะนี่คนแรกไบโอช็อคครับ คนที่สองข้างบนนี่ กวางเหรอ เชิดชิปเป่งเลยโอ้โหแต่ละคน เยส คนนี้นะฮะผู้บุกเบิกอันดับหนึ่ง จังหวะนี้โอ้โหมึงนี่จับตัวไหนมาใส่หมวกได้มึงจับใส่หมดเลย เฮ้ยมีหมีด้วยว่ะ โอ้โหหัวถุงเท้าเอาหมดจริงๆ โอ้โหจังหวะนี้ ว้าวว้าว <laughs> เพลงมันน่ารักดีเว้ยตุ๊กตาวูดูด้วยโคตรเท่
Just a reminder, anybody who tries to escape, can you get the best time?
Let's go
I can, and have, a billion times over.
คือ จับเวลาเหมือน เดิมฮะแลดูไม่มีอะไร หรอก
I'm also pathologically lying.
โอ้ ผมว่าจะมีอะไร โห
I am. What's going on?
ถ้าติว่ารีบร้อนนี่
I don't know.
คงกลัวไปแล้ว
Or do I? What?
มาเร็ว มาเร็วไอ้หมูน้อย อุ้ย
Really? Of all places, you dye hair? Come on.
เอาจริงดิหมู เอาจริงดิหมูยิงมา อุ้ย หมูมันไม่ก้าวขึ้น หมูก้าวขึ้นหน่อยเร็วหมู หมูก้าวขึ้นหน่อยเร็วหมู ไม่เป็นไรไปเองก็ได้ อ้าว อ๋อให้ทำอย่างนี้เหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้สละหมูฮะ สละหมูนี่ต้องสละอูไม่ใช่อย่างนั้น
What a beautiful gemstone for a beautiful prisoner.
เยสโคตรคล่องแคล่วว่องไว แต่ไม่คล่องตัวแล้วล่ะงานนี้คล่องใจตายดีกว่า ต้องสไลด์ว่ะ นิดนึงนิดนึง <laughs> ขึ้นมายืนเตะได้นะแต่เดินไม่ได้เหรอ เยี่ยมครับจังหวะนี้ ไหมพรมเก็บทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไร เก็บไปเถอะ แล้วก็ไปเลย ดีมากฮะจังหวะนี้ขอ เราต้องเคลียร์ข้างบนก่อนบอกว่า ค่อยมาเคลียร์ข้างล่างเนี่ย เอาอะไรฮะเรา เคลียร์แล้วล่ะ แล้วข้างล่างนี่มีอะไร นอกจากที่กระเด้ง ไม่น่าไปเคลียร์มันเลยเดินดีๆก็ดีอยู่ละ จังหวะนี้ครับ โอ้โห เอาลูกโป่งไปสู้ไม่ได้ เอาระเบิดไปสู้โอ้ย อย่าลีลาดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวเวลาไม่ทัน ยุ่งยากด้วยฮะ ไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่ง่ายๆโอ้โห ติดบล็อก ติดบล็อก บล็อกนี่ก็บังเกอร์โอ้ย บังเกอร์จริงๆบังกูนี่แหละ ช่วยบังจรวด missile ไม่ได้ไง จังหวะนี้ขอไปลงบนหัวมันเลยดีกว่า เนอะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะใครสอนมาผมจำไม่ได้หรอกแต่ผมจำคำสอนได้ก็พอแล้วอุ๊ย รีบผ่านรีบผ่านรีบผ่านเดี๋ยวเวลาไม่ถึง เดี๋ยวเวลาไม่ทันรีบผ่านเลย โอ้โหยากว่ะ ตอนนี้ต้องมุดไปนะฮะ ต้องมุดไปด้วยความเร็วสูง แล้วก็ผ่านแล้วโอ้โห โอ้โหรอบที่4ครับ จังหวะนี้เร่งรีบเลยครับ รอบที่4คือตายไป4รอบครับรอบนี้รอบที่5ฮะ อย่าแปลกใจนะฮะว่าทำไมถึงคล่องตัวนะ บอกเลยว่า บ่อยเหลือเกินสารภาพครับสารภาพ สารภาพว่าบ่อยเหลือเกิน บ่อยไปแล้วด้วยเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เวลาเริ่มลดลงมาทุกทีฮะ โอ้ย อันนี้พลาดเองครับสารพลาด อันนี้ไม่พลาดแล้วครับ31วิครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้นะครับจังหวะนี้ครับ ไปพลาดอยู่หน้าปากทางออกมา3รอบ4รอบแล้วครับ ตรงไหนยากที่สุดครับผมว่าตรงนี้แหละฮะเหมือนเดิมฮะ มันต้องวิ่งยาวๆครับอย่าไปซีเรียสนะครับกับเรื่องการตายฮะแต่ถ้าคุณเล่น Innocent Mode ครับคุณต้องคิดเองครับโอ้ยจะโดดทำไมวะเนี่ย อย่าพลาดครับอย่าพลาดพลาดแค่นี้เรื่องเล็กน้อยจิ๊บจอยฮะจิ๊บจอยครับลงไปเลยครับลงบ่อยๆได้ยิ่งดีฮะ จะได้มีเพื่อนตายบ่อยๆเหมือนผมครับจริงๆนะในนี้น่าจะมีศพเป็นร้อยตัวแล้วเนี่ย ไม่อยากนับเป็น Dark Souls เลย
Goodness gracious!
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ครึ่งวินาทีก็เอาเหรอเนี่ย
Try, I could have.
ครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ย ครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่งโอ้ย เล่นจนเครียดฮะ คนกำลังจะบ้าบ้าแล้วล่ะ บ้าไปแล้ว จะยากไปไหนเนี่ย นี่คนเราต้องยิ่งเล่นยิ่งเก่งขึ้นไม่ใช่เหรอว่าไม่ใช่ยิ่งกากลงทำไมมาถึงช้าลงวะ ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ตรงนี้แหละมั่นใจตายแล้วหนึ่งตัวยังพูดคำว่ามั่นใจอยู่เลย มั่นใจ มั่นใจแล้ว มั่นใจแล้วว่าทำได้มันต้องทำได้ดิมันต้องทำได้อยู่แล้ว ฝึกจนเชี่ยว ฝึกจนเสี้ยว เขี้ยวและเสียวเจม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 ครับ แล้วก็ผ่านด่านครับ มีชั้น3ต่อ
You made it!
อ้าว
I salute you.
เฮ้ยโอ้โหมาถึง
I truly do.
แล้ว
Now let's grab Hattie and blow this pop stand.
แฮต ตี้ แฮต ตี้
Hey, Hattie, stop messing around, buddy.
อ้าว อ้าวแฮตตี้เป็นไรอะ
Everyone's waiting for us.
แฮตตี้มา
Something's very wrong here.
แฮตตี้ทำไม ยาวจัง
Well, if you can't carry yourself, then we'll carry you
โอ้ แลดูเราต้องแบกเขากลับไปนะฮะ
for you.
เพราะว่าเราต้องแบกเขาหนีอ้าว อ้าวโอ้โห โอ้โห วิ่งหนีครับมียิงปืนจังหวะนี้ เอ้ยหนีรอดแล้ว
And so we finally made it back to the boat after a harrowing, exhausting adventure.
โอ้โหและสุดท้ายเราก็ หนีแมว รอดออกมาได้นะฮะ
I bet your dogs are barking. I mean, let's face it, most of that ordeal was unpleasant to the point of sucking a whole lot.
โอ้โหด้วย การซ่อมเรือ ที่ ขับไปชนนะฮะ
But now it's time to relax in the forbidden moonlight of yesterday's promises, whatever that means, and treat ourselves to a nice big mug of hot cocoa.
ขับออกไปข้างนอก ตอนนี้ถึง เวลาพักผ่อนของเราแล้วใน แสงจันทร์ ช่างหัวมันนะครับ เริ่มจะไม่อยากแปลแล้ว
What do you say, Hattie?
<laughs> โกโก้แฮตตี้กิน
But Hattie wasn't his normal jovial self anymore, children.
ไหม แฮตตี้ยังไม่กลับมา เป็นปกติเลยฮะ
He didn't say a word. He didn't even respond to hugs.
ยังรู้สึกว่าแบบ โลกโหดร้ายแต่ไม่เป็นไรครับ
Freaking hugs! He loves hugs. But he wasn't moving.
ถึง เขาจะ
He wasn't even blinking.
ไม่เป็นไร
Where's he gone to?
เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว
Where?
แฮตตี้
Wiki, wiki, give me that funky So now it's come to an end.
เยส
We tried so hard, but lost it all.
And you were my best friend. You were my Paddington.
Best friend
Patty Paddington. And when you reached
วู้แล้วเราก็เคลียร์แล้วครับกับเกม Battleblock Theater โอ้โห
we were too late to take your
ไม่ได้ยากเย็น แต่ยากมากครับยากร้อนเลยเนี่ย
But we're here now.
โอ้โห นี่ ขนาดฝนตกยัง
You're the moon and we're your stars.
ร้อนอ่ะ โอ้โห เพลงเพราะๆนะฮะสำหรับเกม นี้ที่เคลียร์ได้
And we're here for you
แล้ว ย่า
as you fade into the dark. Fade into the dark.
เสียงภาคกวนตีนกวนตีน
I love you, Hattie.
ยังอุตส่าห์
So your best friend's a vegetable now. Blah, blah, blah. But you know what they say?
<laughs> อุตส่าห์แบบ
When life gives you potatoes, you make potato salad.
นึกว่าจะแบบ จบน่ารักน่า รัก
And I got just the recipe.
ยังอุตส่าห์มีอย่างนี้
Buckle your pants, buckle, buckle your pants.
Fuck you play
Pull up your socks and dance.
Fuck you talking dance บาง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 เพน
Buckle, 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 buckle your pants.
<laughs>
Buckle your pants, buckle, buckle your pants.
โอ้โห ไม่ได้เกมธรรมดาฮะ อย่าคิดว่าจบแบบสวยงามครับ ต้องมีปลาวาฬสีทอง
Ladies, buckle your pants. Gentlemen, buckle your pants.
What you plan
Boys and girls of all ages, buckle your pants or they might fall down. Hey, you, buckle your pants.
โคตรแร ป
Yes, you, buckle your pants.
ตกลงมันเป็นตัว อะไรฉลามหรืออะไร
Everybody, buckle your pants. But if you don't want to, that's fine.
Fucking you a pan Fucking you a pan <laughs> เย็ดโคตรเกรียน ending ของเกมนะฮะ รู้สึกว่าจะยืดเยื้อเหลือเกิน แต่จะไม่ตัดออกแล้วกัน และแล้วก็ลงมาถึงใต้น้ำฮะ แฮตตี้ก็ยังร้องไห้อยู่ฮะ ปกติจมน้ำมันต้องตายเลยไม่ใช่เหรอ โอ้โห แล้วหมวกยังอุตส่าห์ลงมาตรงหัวเป๊ะอีกนะฮะ หมวกออร่าสีเขียว ปกติมันสีแดงนี่หว่า อ้าว Hello โอ้โห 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 หมีอวกาศ อุ้ย มันคืออะไร จบ อย่างนี้ เลยเหรอ
Oh, I get it. Because of the... Yes.
จบ
It all makes sense now.
จบแล้ว นอกแล้ว วู้ฮู้ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับเกมหน้ายังไม่รู้เกมอะไร โปรเจกต์หน้าเก็บไว้ก่อน ยังไม่บอกอุบอิบอุบอิบครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See ya.